พ่อไม่มีซื้อนมให้น้องน้องหิวมันก็ร้องอยากจะกินนมเงียบิเียกเงียบไอเงียบมันก็ร้องอยู่นี่เองเดี๋ยวกูมองมานะอุย Oh my. Oh my. ขอบคุณนะครับสบรับเจ้นรางวัลน,นะครับที่มอบให้กับดาวตลกต้องดาของเราเอาด้านดาวไปทีแถบนู้นด้วยดาโเอาอรัเน็ดนครับขอบคุณนะครับขอบคุณมุ oh <my. S 2> ่หลังใจนะครับขอบคุณค oh <my. S 2> ขอบคุณนะครับขอบคุณ oh <my. S 2> oh นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อก็มาแล้วนะเดี๋ยวแม่มาให้นะเล่นรถเล่นรถเล่นรถก็นี่พมาอ๋อโอ๊ยโอ๊ยโอ้ยตกเอายังอ่ะปุ๊บโอ้ยนี่เอารถมันกึศ Oi! Um... เจ้าตุ้งมองคิดว่าพ่อจะทิ้งจะหนีไปแล้วปุ๊บพ่อกลับมาเห็นหน้าตุ้มมงกับน้องพ่อเขาบอดที่จะเสียใจไม่ได้ตุ้มมงพ่อไม่คิดเลยว่าแม่กาวินเขาจะใจร้ายใจดำทิ้งพวกเราไปได้แต่ไม่เป็นไรลูกตุ้มมงพ่อสัญญาลูกว่าพ่อเลย

ฟังพ่อกัอนนะลูกในตู้มงคือพ่อมีเหตุผลนะลูกไม่พ่อมีเมียใหม่ด้วยเนี่ยเอาเป็นยังไงแม่ต้มงไม่อาหรอกตู้มงไม่อยากมีแม่มันเออฟังพ่อกัอนจ้ลูกตู้มงเดี๋ยวแม่ก็ใจร้ายตินจะร้ายตู้มงฟังพ่อก่อนเลยไม่เอาเลยแม่ต้องเลกตู้มงสิหนูจะตายแล้วอย่าลูกตู้มงโอ้โหเลไนใจกเอย เล่เนี่ยมันไม่เข้าเดี๋ยวนะลูกเดินหมดเลยตุ่มงเืินไหลโจ๊กเลยพ่อไม่ลูกไม่ไหลลูกไม่มีเลื่อนลูกนี่อนี้นั่งกับพ่อมาคุยกับพ่อก่อนเออเไม่อยากเล่นใหม่ฟังพ่อก่อนจีไอ้บาตูบาตูออพ่อขอโทษลูกตพ่อขอโทษนะลูกตุ่มงฟังพ่อก่อนลูกฟังพ่อก่อนลูก ตุมงพาะมีเหตุผลนะลูกตุมงตุ่มงตุมง,มงมพ่อจัดันเลันพ่อดูมันเขี้ยวอ่ะ <laughs> แม่ใหม่เนี่ยเจ้าก็เป็นคนมอบพี่กับพอ่อเขาประทานให้มาแล้วพ่อปฏิเสธไม่ได้จำเป็นต้องรับมาจริ้งลูกตุมงแล้วแล้วแม่ใหม่แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงจะเข้าได้หรือพ่อได้สิลูกเราทำให้ดีได้ ยังไงก็เข้ากันได้อยู่แล้วแต่ที่สําคัญตุ้มมงลูกชายพ่อเนี่ยเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักไม่ว่าใครเป็นผู้ใหญ่มาจากไหนก็ต้องรักแล้วก็ต้องเอ็นดูตุ้มมองหมดทุกคนอยู่แล้วแต่ลูกนะตุ้มมองอย่าไปคิดมากเลยอย่างน้อยเนะี่ยแม่เขามาอยู่ในบ้านเราเขาก็ยังได้ช่วยตุ้มมงเลี้ยงน้องนะลูกเดี๋ยวพ่อจะให้ตุ้มมองออกไปต้อนรับแม่เขาจะได้พูดคุยกันแล้วก็ทําความสนิทสนมจะได้คุ้นเคยกันในะลูกนะ แต่พ่อย้ำไว้ก่อนตุ้มมงตุ้มมงเป็นเด็กสิ่งที่พ่อย้ำเสมอต้องรู้จักกาลเทศะนะลูกนะครับคุยกับผู้ใหญ่เลยอย่าก,ก้าวแล้วเด็กขาดทำให้ดีๆเขาจะได้ไม่ว่าตุ้มมงถึงพ่อถึงแม่ได้พ่อเลิศชัยไม่ต้องห่วงตุ้มมงจะทำให้ดีดีมากเลยลูกลูกชายพ่อเนี่ยเก่งที่สุดนะ่ารักที่สุดในลูกตุ้มมงครับงั้นเดี๋ยวพอ่อไปพักก่อนนะลูกนะพ่อไปอาบน้ำเถอะตุ้มมงรับแม่เองพ่อเหนื่อยไปทั้งวันนะครับน้องกันนะลูกครับ อส่ายได้นะตัวมงครับแล้วน้องอยู่คนเดียวน้องจะปิวไหมล่ะดี๋ิวนะปิว้จะปิวนะวปิวโอ้โหตัวมงเรนับ <ใช S 2> แมาก่นนะนเนี่ยนี่มีใครออกมาต้อนรับเลยเรื่องชาย,ยวิ่งรัน ปีไหนเนี่ยไม่มีคนมารับเลยลรงชายแม่หนูหนูออกมาตั้งนานแล้วหนูจะมารับเออหนูหนูไม่ได้ขี้นะไม่ใช่กีโนโน้หนูตายตายตายแล้วดูสิดูสารรูปแล้วเนี่ยนี่บอกก็รู้ที่ฆ่าชัดๆ นี่หนูก็มองมึงนั่นนะฮะมองหน้ากับเท้าจดหัวหัวจดเท้าไม่บอกก็รู้เมียงูชัดๆได้เมียงูไม่ออกไม่ออกไม่ออกหืมหืมหืมเฮ้ยถ้าฉันเป็นเมียงูมันจะมากเกินไปแล้วนะอเพมาว่าหนูบอกมาฉันไม่รู้เฉันจะบอกให้แค่รู้ว่าฉันเนี่ยเป็นใครฉันจะแนะนำตัวให้รู้จักตัดแล้วแม่า แนะนำตัวให้รู้จักื่นนี่หน้าบ้าพลานหลวงพวงระยะเป็นเมียประธานยัอะไรเมียประธานไม่รู้เ่อะไม่รู้อ่ะไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังคำว่าเมียประธานเนี่ยเขาก็หมายความว่าถ้าคุณพลคนไหนสร้างความดีความชอบก็จะยก้นเป็นของขวัญหรือว่าเป็นเมียประธานยังไงห่ะยะ อ๋อก็เป็นน้ำมเงียแจงเงียแถมมาแ,แหละกระฝาที่โคกมากระฝากระทิงแดงมากระสาเอฟร้อยห้าสิบก็ดูหน้าดีเป็นสบู่ลอกนังนวนลเลย Nghe anh na đã Y hoán thả Anh chăm Y chăm ba Anh na Mã Y khả biêu Y mũ Y hủ biêu เพโดนแบนอะไรเอาไงอะไรอ่ะจะได้อะไรไอหน้าหมาใช่ไหมไอหน้าหมาไอขาเบี้ยวไอหน้าหมูอีหูเบี้ยวไอหน้าหีเอีีเดูตาแมเลตามีไมี่ดิ น่ะทำไมอ่ะแล้วพูดไม่กล้าไงไม่กล้าหรอกทำไมเบนกับบีเอ็มมันโกรธไี่ต้าต้องมาอ้างโน่นอ้างนี่ไม่กล้าสู้อีเด็กเวนอีเด็กเวนอีเด็กเฮ้ยสู้แล้วสู้โอ้โหรวมเปลืองด้วยอ๋อซี่อ๋อซี่ไอ้บ้ันกับเพื่อนเลย ก่อนี่มันอะไรกันเรี่ยเสียงดังเั่นบ้านเลยคุณพี่คะเกิดอะไรขึ้นหมอพี่มาสิพู้รีเาไม่ยอมนะคะคุณพี่<อ>ดูสิไอเด็กคนนี้ไอเด็กไม่มีห,วนห,นหัวนอนปลายเท้าไม่มีพ่อแม่สั่งสอนไม่มีมารยาทนะคะคุณพี่มาพูดจาก็ไม่ไดีมาทำตัวก็ไม่ไดีมาดวลาบมารยาทนี่คาะพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไงลูกชายพี่เองแหละพูดจาดีมากนา่ารักนะแต่คุยกันไม่เข้าใจนิดหน่อยค่ะ พี่ว่าตูม้มพี่ขอโทษนะพี่เล่นบอกอล<า>่นบอกให้ภรรยาได้รู้ไว้ก่อนไม,มดีว่าพี่ให้ตูมนะ้มออกไปต้อนรับภูณียาคุณพี่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมภูณยาถึงโวยวายเสียงดังนั่นบ้านเลยคือพี่นอนอไม่ได้เลย๋ยนบอกพี่มาซีว่ามันเกิดอะไรขึ้นภูณยาพูดได้ใช่ไหมคะคุณพี่อต อบพี่มาได้เลยผวไม่คิดว่ามาที่นี่แล้วจะมาเจอเรื่องแบบนี้นะคะทำไมอ่ภรรยาเราก็พูดจากกับกับกับตุ้มมองคนดีๆอะค่ะแต่ว่าตุ้มมองนะทำมารายาทไม่ดีเลยมาจับก้อนยานะค่ะตุ้มมองตายแล้วตุวม้มมองทำจริงๆหรือเปล่าลนกตุ้มมองจับแล้วตุ้มมองไม่ได้เอาไปไหนตุ้มมองก็เอาไว้ที่เก่าตุ้มมองแม่ก็ยังมีไว้ขีดเหมือนเดิม เด็กมีตุ้มมงเห็นว่าเรื่องแบบนี้เพราะว่าตุ้มมงนะมันเป็นเรื่องสนุกไดอยังไงพ่อบอกตุ้มมงว่าอะไรให้มีการะเทศะให้รู้จักการะเทศะไม่ใช่หรือไงที่ให้มตุ้มมงก่อเรื่องแบบนี้ได้ยังไงสงสารลูกหรือว่าตุ้มมงอยากลองดีกับพ่อเย็นๆค่ะตุ้มมงจำไปเลยนะเรื่องที่มันเกิดขึ้นวันนี้ให้มันเป็นครั้งแรกและเป็นครั้งสุดท้ายลูกตกใจตุ้มมงอย่าก่กอรเรื่องแบบนี้ที่บ้านหลังนี้ ถ้าหาวก็ต้องมุงยังก่อเรื่องแบบนี้อีกเหรอเราไม่เห็นดีกันแน่ไปเลี้ยงน้องรู้กลัวหมดแล้วก็คุณพี่สอนนิดนิดหน่อยหน่อยก่อนค่ะลูกจะตกใจแล้วนะคะโอ้โหอะไรเห็นข่าวในช่องเรื่องจะไปอย่างไรนะพี่น้อง đivolvski